ลูกค้าซื้อมาฝาก ก็เลยเอามากินกับเพื่อนนะจ๊ะทุกคนวันนี้ ลูกค้าซื้อน้ำพริกชุดใหญ่ปลาทูตัวเท่าแบบโอ้โหตัวเท่าหน้านี่มั้ง
ปลาทูหรือปลาวาฬ
ตัวเท่ามือหน้าหนูใหญ่ไปเนาะแต่ว่าพูดเท่าหน้าก็ไม่ได้ น้ำพริกกะปิแบบยั่วมากทุกคน ลูกค้าซื้อมาฝากเมื่อเช้า ซื้อมาฝากโอเด็ตโอเด็ตก็เลยเอามากินกับเพื่อนเพราะว่ากินไม่หมดแน่นอน
ปลาตัวใหญ่มากค่ะ
ปลาทูตัวใหญ่ตัวมันเริ่มเลย ก็เลยมาแบ่งเพื่อนกินแล้วก็มากินกับเพื่อนๆปลาทูมันต้องกินอย่างนี้นะทุกคนฉีกฉีกฉีกเยอะๆฉีกอย่างนี้ ฉีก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 เยอะๆมันจะมีกั้งก็ฮะ น้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาทูเอ้ยน้ำพริกกะปิกับปลาทู ขอใส่อีกนิดนึงนะ คลุก ชอบกินแบบเหมือนเหมือนเขาทำให้แมวกินนะเขาเรียกว่าอะไรนะข้าวคลุกแมวปะลุงเนาะ
เอาแมว
ข้าวแมว มาคำใหญ่ๆ อือหือ ใครแบบ อืมขอบคุณลูกค้าที่ซื้อมาฝากเมื่อเช้านะคะคุณแม่น่ารักมาก ไข่ชะอม อืม
เรียกครับแบบ ถ้าอมชุด
แกงอะไรนะ
ป้าบอกว่าชะอมชุบไข่ค่ะ
ชะอมชุบไข่น้องมากินแล้ว
กินเลยกรุบกรุบ